สวัสดีครับ สวัสดีเจอกันเป็นประจำนะครับกับผมลุงเฉียบเสียบคานสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ต้องบอกว่ามีฟุตบอลน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2 นะครับเพื่อหาผู้ชนะเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆรวมไปถึงทางด้านของ AFC Champions League Elite ด้วยนะครับนะก็ถ้วยใหญ่ที่สุดของเอเชียนะครับก็มีทีมอย่างบุรีรัมย์ด้วยก็ลุงเฉียบก็หยิบยกมาฝากเพราะฉะนั้นครับบทวิเคราะห์ทั้ง 7 คู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยครับมีการประกันทีมเน้นให้ทุกวันนะทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับเรามาที่ฟุตบอลคู่แรกครับเกมคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่มของลุงเฉียบเสียบคานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเกมคู่นี้ยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อสวยๆจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเราจะไปกันที่ซานซีโร่ครับหรือว่าบ้านของปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับจะไปดูเกมระหว่างเจ้าบ้านครับเอซีมิลานเปิดบ้านรับการเยือนเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมคู่นี้น่าสนใจมากๆลุงเฉียบเลยยกเป็นตัว VIP ให้ในกลุ่มนะครับในส่วนของเกมคู่นี้จะคิกออฟเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับทางด้านของตารางครับรอบเพย์ออฟเนี่ยก็ขึ้นกันมาพลึบเลยนะครับเห็นไหมแบดกับเปเช่ครับนะสปอร์ติ้งลิสบอนกับดอร์ทมุนด์ครับเรอัลมาดริดกับทางด้านของแมนซิตี้ยูเวนตุสกับเพชรเวียอัลเฟนนะครับนะแล้วก็ทางด้านของนะครับโมนาโกเจอเบนฟิก้าคลับบรูซอตาลันตาครับเซลติกทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เฟนูร์ดเจอกับมิลานนะครับก็ผู้ชนะตามนี้เลยครับใครจะเข้าไปเจอกับใครพี่ๆสามารถดูได้ตามนี้ที่เฉียบหยิบยกมาเลยนะครับส่วนทางด้านของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาครั้งเดียวครับคือนัดล่าสุดนี่เองเตะกันที่เนเธอร์แลนด์ครับบ้านของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมก็เป็นด้านของเฟนูร์ดเนี่ยเปิดบ้านชนะมิลานไปได้1-0นะครับก็ถือว่าเกมนี้มิลานบังคับชนะหรือก็ต้องหรือแค่เสมอก็ได้นะครับเพื่อต่อเวลาก็ต้องมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเอซีมิลานชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะเฮรัสเวโรนาไป 1-0 ส่วนด้านของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัม5นัดหลังสุดชนะนะครับ2เกมเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอ NAC เบดาในศึกเอเดวิซีลีกฮอลแลนด์ที่0-0ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับเอซีมิลานดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านครับเอซีมิลานก็นำโดยผู้เล่นตัวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างไมค์เมยองครับกองหลังอย่างพาโบลวิชนะครับคายวอลเกอร์เตโอนาเดสนะครับตรงกลางอย่างไรเดอร์โฟฟาน่าจออัลเฟลิกนะครับราฟาเอลเรอัลหรือแม้กระทั่งกองหน้าตัวเป้าที่เคยค้าแข้งอยู่กับเฟนูร์ดก่อนจะย้ายมาอยู่กับเอซีมิลานในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับอย่างซานติโอโกคิมิเนสนะครับกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับส่วนนั่นของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับผู้มาเยือนวันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 เหมือนเดิมนั่นแหละกองหน้าก็มีทางของอุเอดะนะครับนะ ทางด้านของมูซ่าและก็ทางด้านของพิกซาวกอง ริมเส้นนะครับชาวบราซิเลียนที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆแล้วก็นัดล่าสุดเป็นคนยิงประตูชัยด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกแน่นอนเอซีมิลานได้เล่นในบ้านน่ากลัวอยู่แล้วครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเฟนูร์ดแค่ยันเสมอพวกเขาก็เพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบฉะนั้นครับเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเอซีมิลานครับเป็นต่อเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนอยู่ที่ 2.5-3 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมคู่นี้ลุงเฉียบบอกแล้วว่าจะยกให้เป็นตัว VIP ในกลุ่มของลุงเฉียบเสียบคานนะครับฉะนั้นพี่ๆอยากได้แนวทางเพิ่มเติมรวมไปถึงคู่อื่นที่ลุงเฉียบไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้สามารถเข้ามารับแนวทางได้เลยครับที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรกิจกรรมประกันทีมเน้นมีให้ทุกวันนะครับรวมไปถึงทางด้านของของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆเนี่ยก็รอให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับมาได้เลยมาลุยกับลุงเฉียบนะครับ คู่ที่2ครับเรายังอยู่กันในศึกฟุตบอลนะครับนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่2เพื่อหาผู้ชนะเข้าไปสู่รอบ16ทีมสุดท้ายเราจะไปดูเกมระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเปิดอาริอันอารีนารับการเยือนทางด้านของเซลติกทีมดังจากสกอตแลนด์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3ในส่วนของตารางครับนะอย่างที่เฉียบบอกครับเกมคู่นี้ก็นัดแรกเนี่ยเป็นด้านของบาเยิร์นบุกไปชนะเซลติกได้ถึงถิ่นที่ 2-1 เกมนี้จะออกมาหน้าไหนนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา3ครั้งนะครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นชนะได้ทั้ง3เกมโดยที่ทางด้านของเซลติกไม่เคยชนะบาเยิร์นได้เลยก็ถือว่า head to head ต้องยกให้เสือใต้ดูดีกว่าชัดเจนส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ4แล้วก็เสมอ1นัดล่าสุดทำบิ๊กแมตช์กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเสมอกันไป 0-0 ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาส่วนด้านของเซลติก5นัดหลังสุดพวกเขาแพ้เกมเดียวครับนั่นก็คือการแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับนะส่วนเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านถล่มดันดียูไนเต็ดไป3-0ในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับต้องยกให้บาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับเจ้าบ้านบาเยิร์นลูกทีมของวอซองกอมพานีครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งกัปตันทีมอย่างมานูเอลนอยเออร์ครับกองหลังมีคิมมินแจจับคู่กับอูบาปิกาโน่ครับแบ็คขวาเป็นคอราดไลเมอร์แบ็คซ้ายเป็นอีโตะนะครับนะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาตรงกลางครับมีพาโรวิชจับคู่กับโจโชคิมิดครับแล้วก็แดนบนมีจามามูเซล่าครับกลินซี่โคมันและกระด้างของไมเคิลโอลิเซ่ส่วนหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนก็ถือว่าผู้เล่นชุดหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับเสือใต้นะครับส่วนด้านของลูกทีมไบเดนโรเจอร์ครับอย่างเซลติกน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างแคทเปอร์ชไมเคิลครับตรงกลางอย่างเลโอฮาตาเตะนะครับคารอมแม็กเกเกอร์และกระด้านของนะครับเอเกิลส่วนแดนบนครับมีด้านของไอด้านะครับรวมไปถึงไดเซนไมเอดะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับดูจากตรงนี้เซลติกเองก็มาเต็มสูบเหมือนกันครับเพื่อต้องการชัยชนะเหมือนกันนะครับก็หวังจะเข้ารอบแบบเล็กๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้เฉียบเชื่อว่าเปิดหน้าแรกกันสนุกแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้ทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเป็นต่อทางด้านของเซลติกผู้มาเยือนอยู่ถึง 2.5 เลยทีเดียวครับแล้วก็กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5-4 กำแพงมองบนเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูมีนะครับลุ้นประตูที่4แล้วกันนะใครจะไปก็ดูให้ดีหน่อยส่วนการไปต่อที่ 2.5 ลุงเฉียบว่าเยอะไปครับแล้วก็2นัดหลังสุดที่เซลติกเจอกับบาเยิร์นก็แพ้เพียงแค่1-2เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอวัดใจไปพระรองกับเซลติกอาจจะแพ้ไม่ขาดเพราะฉะนั้นเกมนี้ขอเชียร์ครับไปที่เซลติกนะพระรอง 2.5 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับไปกันที่อิตาลีครับไปดูเกมของทางด้านเทพธิดาครับอาตาลันตาวันนี้เขาจะเปิดบ้านเจอกับทีมดังจากเบลเยียมอย่างคลับบรูซเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3นะครับในส่วนของตารางนะครับรอบนี้นะครับก็นัดแรกเนี่ยเป็นทางด้านของคลับบรูซเปิดบ้านชนะอาตาลันตาไป 2-1 นะครับได้จุดโทษแบบงงๆในช่วงท้ายเกมนะส่วนทางด้านของนัดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันนัดเดียวครับก็เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเตะกันที่เบลเยียมบ้านของคลับบรูซครับเป็นด้านของคลับบรูซเปิดบ้านชนะไปได้ก่อน 2-1 นะครับก็ถือว่ากุมความได้เปรียบไว้มากพอสมควรเหมือนกันส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดของอาตาลันตาในฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักพวกเขาชนะเกมเดียวครับแพ้2แล้วก็เสมอ2นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับกายารีไป 0-0 ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างคลับบรูซ5นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะ2เกมเสมอ2เกมแล้วก็แพ้ไป1เกมนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอแซงทุยดองครับในศึกเบลเยียมก็เสมอกันไปที่2-2ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองจากภาพรวมต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างคลับบรูซดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับเจ้าบ้านอาตาลันตาก็นำมาโดยผู้เล่นตัวหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกองหน้าอย่างมาเตโอเรเตกุยครับนะรวมไปถึงเมาเทนเดลูนครับแอเดสันนะซัมปาคอต้าเบลาโนวาแล้วก็มาริโอปานสลิดพวกนี้น่าจะมีชื่อพร้อมๆกันทั้งหมดนะครับสำหรับตัวหลักของทางด้านอาตาลันตาส่วนคลับบรูซเองนะครับก่อนนำมาโดยครับผู้รักษาประตูอย่างซิมองเมนเยเล่นะครับกองกลางอย่างโอเดนยินก้านะครับรวมไปถึงวานาเคนกัปตันทีมและก็กองหน้าอย่างจูต้านะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยก็กด1สกอร์ให้กับทีมด้วยสำหรับกองหน้านะครับหมายเลข9ของทีมอย่างคลับบรูซนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้คลับบรูซก็ไม่ยอมง่ายๆครับมีความได้เปรียบอยู่ในเรื่องของสกอร์ส่วนอาตาลันตาเองบังคับชนะหรือว่าเสมอก็ยังดีนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสนุกนะครับนะแล้วก็สู้กันได้อย่างสูสีนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อาตาลันตาเป็นต่อทางด้านของคลับบรูซอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนอยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้นัดล่าสุดยังจบมา 2-1 ได้เลยนะครับฉะนั้นเกมนี้วัดใจครับไปเชียร์มองบนที่ 2.5-3 ส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวลุงเฉียบมองว่าอาตาลันตาเล่นในบ้านได้น่ากลัวครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาชนะได้แน่ครับแต่ว่าจะ ชนะแบบขาดลอยเข้ารอบเลยไหมหรือว่าต้องต่อเวลาเนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีแต่เกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าอาตาลันตาทีมเทพธิดาจากอิตาลีทำได้ครับไปเชียร์อาตาลันตา1ช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราไปดูเกมที่โปรตุเกสครับเบนฟิก้าเปิดบ้านเจอกับโมนาโกครับเกมคู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 3เช่นเดียวกันในส่วนของนะครับตารางรอบนี้ก็นัดแรกนะครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยบุกไปชนะโมนาโกนะครับที่ฝรั่งเศสมาได้ที่สตาร์ทหลุยเดอร์บ้านของโมนาโกมาได้ 1-0 นะครับก็ต้องดูว่าเกมนี้จะจบแบบไหนแล้วก็จะผ่านเข้าไปเจอทางด้านของลิเวอร์พูลหรือบาร์เซโลนานะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา4ครั้งหลังสุดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆเลยครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้าชนะได้3เกมครับแล้วก็เสมอไป1เกมโดยที่โมนาโก ไม่เคยชนะเบนฟิก้าได้เลยก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าเบนฟิก้าดูดีกว่าครับแล้วก็นัดล่าสุดที่เชียร์บอกทางด้านของเบนฟิก้าก็บุกไปชนะโมนาโกกุมความได้เปรียบไว้ได้ก่อนด้วยนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านเบนฟิก้า5นัดหลังชนะรวดนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกไปชนะซานตาคาร่าในศึกฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกมัน1-0นะครับก็ถือว่าฟอร์มดีสุดๆเลยส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างโมนาโก5นัดหลังสุดพวกเขาแพ้3ครับแล้วก็ชนะ2นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะทางด้านของนองไปถึง7-1ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ต้องยกให้เบนฟิก้าเจ้าบ้านจากโปรตุเกสดูดีกว่าครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านครับเบนฟิก้าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างทรูบินครับกองหลังอย่างนิโคลัสโอตาเมนดี้รวมไปถึงทางด้านของอันโตนิโอซินวาครับตรงกลางมีทางด้านของคอกกูครับรวมไปถึงทางด้านของอาคันโตกูก็ถือว่าเป็น2มิดฟิลด์ทีมชาติตุรกีส่วนหน้าเป้าเป็นพราวิดิสกองหน้าทีมชาติกรีซก็ถือว่าตัวหลักอยู่ครบเลยสำหรับทางด้านของเบนฟิก้ามีตัวสอดแทรกอย่างอังเคิลดิมาเรียด้วยนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างโมนาโกน่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับก็นำมาโดยกองหลังอย่างซาดิซูครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างกามาร่าทาคุมิมินามิโนะนะครับนะส่วนกองหน้าวันนี้ฝากความไว้ที่เอมโบโรกองหน้าตัวเก่งนะครับก็ถือว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย11ตัวจริงของโมนาโกไม่น่าเปลี่ยนแปลงมากครับจากนัดล่าสุดที่ชนะนองแล้วก็กับการที่เจอกับเบนฟิก้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเบนฟิก้านะครับก็ต้องการเข้ารอบเหมือนกันส่วนโมนาโกก็ไม่ได้ยอมง่ายๆพวกเขาก็มีหวังเหมือนกันครับเพราะว่านัดแรกแพ้มาแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองเพราะนั้นเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันครับส่วนในเรื่องไว้ที่แคบเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเบนฟิก้าเจ้าบ้านเป็นต่อโมนาโกอยู่ที่ครึ่งตัวครับกำแพงบนอยู่ที่3ช่องตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้เกมมันจะเปิดครับส่วนการเป็นต่อที่นะครับ 0.5 ลุงเฉียบมองว่าการได้เล่นในบ้านของเบนฟิก้าน่ากลัวกว่าเยอะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่พวกเขารักนะครับน่าจะกระตุ้นนักเตะได้เยอะครับแล้วก็นัดแรกเนี่ยกุมความได้เปรียบมาด้วยนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์เบนฟิก้าทีมดังจากโปรตุเกสครับครึ่งชั่วตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเราไปดูเกมรอบเปต้านอตเอ็นครับเปิดบ้านเจอกับมิวอร์เกมคู่นี้คิกออฟราตรี 2:45 ในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับเปต้านอตเอ็น32 เกมชนะ 9 เสมอ 14 แพ้ 9 มี 41 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 15 นะครับส่วนด้านของมิวอร์ผู้มาเยือนนะครับพวกเขาก็แข่งไป 32 เกมเช่นเดียวกันครับชนะ 10 เสมอ 11 แพ้ 11 มี 41 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 14 ก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับส่วนทางด้านของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับต้องยกให้มีวอลดูดีกว่าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยชนะไปถึง 3 เกมแล้วก็เสมอ 2 เกมโดยที่ไม่แพ้กับทางด้านของเปต้านอตเอ็นเลยก็ถือว่า head to head ครับต้องยกให้มีวอลนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านเปต้านอตเอ็นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ไป 0-0 ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างมีวอล5นัดหลังครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับไปที่1-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองจากตรงนี้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับสำหรับ 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเปต้านอตเอ็นครับน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ก็นำมาโดยนะครับกองหลังอย่างกิฟสันนะครับตรงกลางอย่างด้านของทอมดาสันนะครับนะวิลคีนแล้วก็แดนโบนในฝากความที่เจนเซ่นนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของด้านเปตันนอตเอ็นวันนี้น่าจะมีชื่อพร้อมๆกันทั้งหมดส่วนด้านของมิลวอลเองนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับอย่างลูคัสเจนเซ่นครับกองหลังอย่างด้านของแจ็คคูเปอร์ตรงกลางครับมีทางด้านของอารอนนะครับคอนเนอรี่และก็ทางด้านของหน้าวันนี้ฝากความไว้ที่อีวานโนวิชนะครับกองหน้าตัวเก่งซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังมาเนี่ยยิงได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับแล้วก็ยิงประตู ต้องบอกว่าสำคัญให้กับทีมตลอดเลยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้มิลวอลเองก็มากันเต็มสูบเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดมาให้เปตันนอตเอ็นครับเป็นต่อมิวอลอยู่ที่ปอบาตากรมกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงมาบนลุงเฉียบไม่แนะนำครับเกมนี้โอกาสจบเสมอหรือว่าเฉือนชนะกันแค่1ประตูเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ระวังแล้วกันใครที่เป็นสายมองบนส่วนการไปต่อเกมนี้ลุงเฉียบชอบเปตันครับในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาอาจจะมีสิ่งดีๆมอบให้เพราะฉะนั้นเกมนี้ขอไปเชียร์เปตันนอตเอ็นครับกับการเป็นต่อที่ปอปาตากรมครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับไปกันที่ AFC Champions League Elite นะครับนะในรอบเก็บคะแนนครับทางด้านของเจ้าบ้านครับกวางจูจากเกาหลีใต้วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจากไทยลีกนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 17 นาฬิกานะครับเตะกันที่เกาหลีบ้านของกวางจูนะในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านกวางจูเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนนะครับ AFC Champions League Elite 7 เกมชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 13 แต้มส่วนบุรีรัมย์เนี่ยอยู่อันดับที่ 6 7 เกมชนะ 3 นะครับเสมอ 2 แพ้ 2 มี 11 แต้มก็ถือว่ายังมีลุ้นเข้ารอบทั้งคู่นะครับเพราะว่านี่จะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านกวางจูหนักไปทางเสมอครับเสมอ 3 ชนะ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับซูวอน FC ไป 0-0 ในศึกเคลีกเกาหลีใต้ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอูซานฮุนไดจากเคลีกนะครับในรอบเก็บคะแนนนี่แหละเตะกันที่ป่าบ้านของบุรีรัมย์ชนะไป 2-1 ก็เก็บ 3 คะแนนสำคัญได้เพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดต้องยกให้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับตัวผู้เล่นเจ้าบ้านกวางจูก็น่าจะอยู่กันครบแหละครับนะตัวผู้เล่นหลักๆส่วนหน้าของบุรีรัมย์เองก็นำมาโดยพวก สุพนัทเหมือนตาครับกิยโมบิสโซรีนะครับลูคัสคิดปิมโกรันคาซิตนะครับเคนนิกดูเก้าพวกนี้รวมไปถึงผู้รักษาประตูอย่างเอทริกก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบุรีรัมย์ต้องเอาครับต้องการ3แต้มเพื่อผ่านเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่านะครับ บุรีรัมย์น่าจะไปสู้ได้ดีส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้กวางจูครับเป็นต่อบุรีรัมย์อยู่ที่ปอปาตากลมกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับนะลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอวัดใจเชียร์พระรองบุรีรัมย์แล้วกันลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาต้องการ3แต้มแล้วก็ตัวนักเตะFC Elite เนี่ยนะครับ FC Champions League เนี่ยเขาปล่อยให้นักเตะต่างชาติลงได้ทั้งหมดเลยไม่ต้องกลัวนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าบุรีรัมย์มีดีพอที่จะบุกไปแบ่งแต้มจากกวางจูหรือว่าพลิกชนะครับเกมนี้ไปเชียร์พระรองบุรีรัมย์ปอปาตากลมบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับ เรายังอยู่กันที่ AFC Champions League Elite นะครับ ระหว่างเซี่ยงไฮ้เซินหัวครับ ทีมดังจากจีนเปิดบ้านเจอกับวิสเซลโกเบครับ ทีมแชมป์เจลีกญี่ปุ่น เกมคู่นี้คิกออฟเวลา 19 นาฬิกานะครับ ในส่วนของตารางคะแนนครับ โกเบเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับ 7 เกมชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 16 แต้ม ส่วนเซี่ยงไฮ้เซินหัวครับ อยู่อันดับที่ 10 ครับ 7 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 มี 7 แต้ม ก็ถือว่าโอกาสเข้ารอบก็ยังมีอยู่ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามสำหรับเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะ ส่วนด้านของฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดนะครับของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยแพ้ 3 ครับ ชนะ 1 เสมอ 1 นัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากญี่ปุ่นมา1-0 ในศึก AFC Champions League รอบเก็บคะแนนนี่แหละครับ ส่วนด้านของโกเบ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 ครับ เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอูระเรดไดมอนด์ในศึกเจลีกนะครับนัดเปิดสนามก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดต้องยกให้ทีมจากญี่ปุ่นอย่างโกเบดูดีกว่า ส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นทางด้านของเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยก็น่าจะอยู่กันครบแล้วครับเพราะว่ายังไม่เปิดลีกนี่ก็ถือว่าเป็นการชิมรางก่อนส่วนทางด้านของโกเบก็นำมาโดยทางด้านของพวกยูกิมูโตะครับทางด้านของยูยะโอซาโกะนะกองหน้าตัวเก่งเนี่ยก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าครับโกเบอาจจะไม่เน้นแล้วนะครับส่วนทางด้านของเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยต้องเอาแล้วเล่นในบ้านลุงเฉียบมองว่าเซี่ยงไฮ้น่าจะดูดีกว่านะส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เซี่ยงไฮ้เซินหัวครับเป็นต่อวิสโกเบอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้ครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับส่วนการเป็นต่อที่ครึ่งเจ้าตัวเกมนี้ลุงเฉียบวัดใจขอเชียร์เซี่ยงไฮ้เซินหัวลุงเฉียบเชื่อว่าโกเบอาจจะ rotation นักเตะครับเพราะว่า เพิ่งแข่ง2นัดติดๆกันไปนะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเซี่ยงไฮ้มีโอกาสคว้า3แต้มได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เจ้าบ้านครับเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะที่ครึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนวันอังคารที่18 กุมภาพันธ์นะครับคู่แรกเอซีมิลานกับเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมเกมคู่นี้เป็นตัว VIP ในกลุ่มนะครับสามารถเข้าไปรับแนวทางเพิ่มเติมได้เลยที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับคู่ที่2ครับไปเชียร์พระรองเซลติก3อตาลันตา4เบนฟิก้า5เปตันนอตเอ็น6พระรองบุรีรัมย์ครับ7การเป็นต่อกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอแต่ว่าบทวิเคราะห์และก็แนวทางที่เฉียบมอบไปให้เนี่ยนะครับก็ถือว่าอาจจะช่วยพี่ๆได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปกันอย่างมีสตินะส่วนใครนะครับอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าติชมลุงเฉียบก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ